สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Ban Yeekee นะคะ Ban Yeekee วันนี้มีหวยฮานอยค่ะ หวยฮานอยของวันนี้ <coughs> เว้ย ขออภัยค่ะ เมื่อวานหายไป 1 วันนะคะ เนื่องจากไม่สบายเนาะ เดี๋ยวมาดูฮานอยของวันที่ 6 กันเลยแล้วกันนะ แอดมินจะให้เด่น 1 เลข 1 นะคะ รอง 0 เด่น 1 รอง 0 ค่ะ ตัวเจาะจะเป็น 13 14 15 16 17 03 04 05 06 07 สามตัวก็จะเป็น 132 038 051 โอเคค่ะ หวยฮานอยของวันที่ 6 แอดมินจะให้เด่น 1 รอง 0 นะคะ ตัวเจาะก็ตามที่เห็นเลยค่ะ เมื่อวานไม่ได้มาเนาะ ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ก็ติดตามแล้วลองแทงดูนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ